รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามีแค่3โรงเรือน เท่านั้นเอง นอกนั้นจะเป็นพวกมีแคร่ <laughs> ไม้ไผ่วาง มีหลังคาเป็นเพิง คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆมา แล้วพอเราได้จากการขายดอกเห็ดเนี่ยเราก็ค่อยมาเพิ่ม อยากจะทำก้อนเห็ดเพิ่ม ทีนี้พอทำก้อนเห็ดเนี่ย ถามว่ามีปัญหามีแน่นอนนะคะ ส่วนผสมของอาหารเห็ด นะคะ ผสมแล้วฆ่าเชื้อได้ถูกต้องไหม บางทีฆ่าเชื้อไม่หมด เกิด ปัญหาของก้อนเห็ดขึ้นรา ขายไม่ออก เคยทิ้งมาแล้วค่ะ เป็นพันก้อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาอัญมณีจากผืนป่ากันครับซึ่งสิ่งนั้นก็คือเห็ดนั่นเองครับแหมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเห็ดก็เป็นแค่อาหารที่ขึ้นเองตามธรรมชาติไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษหรือบางท่านอาจจะมองว่าเห็ดก็เป็นเพียงราชนิดหนึ่งที่คนเราสามารถกินได้เท่านั้นมันจะเป็นอัญมณีมีค่าตรงไหนกันเนาะแต่หากคุณผู้ชมได้ชมรายการคนเปลี่ยนโลกในตอนนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนความคิดและมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเห็ดก็เป็นได้นะครับซึ่งบุคคลเปลี่ยนโลกของเราในสัปดาห์นี้เป็นสองสาวเพื่อนรักที่มองเห็นคุณค่าของเห็ดเหมือนกันจนตัดสินใจที่จะสร้างฐานอาหารของตัวเองด้วยการเพาะเห็ดนั่นเองครับเรื่องราวกว่าจะมาเป็นฟาร์มเห็ดน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะงานประจำของทั้งคู่ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับการเพาะเห็ดได้เลยแต่ก่อนจะไปฟังทั้งสองคนเล่าถึงการเริ่มต้นอาชีพเกษตรกรมือใหม่เรามารู้จักกับเธอให้มากขึ้นกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยครับ
จุ๊บนะคะ ชื่อนายนายังเกิดค่ะ จุ๊บจบคณะบริหารธุรกิจนะคะ เป็นอินเตอร์นะคะ จากมหาลัยหอการค้าไทยค่ะ ตอนที่เรียนจบจากมหาลัยมาก็จะ อยู่ในเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะเป็นเลขานุการของบริษัทนำเข้ารถยนต์นะคะเป็นรถเกมาร์เก็ตจากต่างประเทศเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่แค่ประมาณปี2ปีอะค่ะแล้วก็พลิกผันมาเป็นเลขานุการของผู้บริหารของ สถาบันการเงินค่ะหลังจากที่เป็นเลขาแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างตันนะคะก็เลย ช่วงนั้นมีการเปิดในส่วนของการรับด้าน PR ก็เลยขอทางเจ้านายว่าขอมาดูแลด้าน PR ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่า มันได้พบปะผู้คนได้ challenge ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ทางเจ้านายก็ให้โอกาสตอนนั้นก็เลยกลายมาเป็น PR นะคะในเรื่องสถาบันการเงินมาเรื่อยๆค่ะ
เป็นนักประชาสัมพันธ์ในสถาบันการเงินนั่นเองครับโอ้โหแล้วอีกคนล่ะครับเป็นใครเราไปรู้จักกับเธอกันครับ
ชื่อจริงนะคะ ชื่อปริยนันท์แสงดี ชื่อเล่นชื่อกุ๊กนะคะ ก็จบที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ก็หลายปีแล้วแหละ จบตรีที่นั่นนะคะ เรียนบัญชีเรื่องการจัดการทั่วไป ช่วงปวชไปปวช3เนี่ยเราก็ไปฝึกงานที่บริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะเราก็เหมือนก็ได้พูดคุยกับคนนะคะ คือเริ่มฝึกจากตัวเองตรงนั้นนะคะ มันก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งพอ จบปวชแล้ว แล้วก็เริ่มมีเงินและเริ่มมีเงินเก็บเก็บเก็บเงินเรื่อยๆ ก็เลยมองว่า สักวันหนึ่งเราอยากจะมี ธุรกิจที่เราฝันไว้ แต่ที่ธุรกิจที่ฝันไว้ตอนนั้นเรายังแบบหลากหลายมาก ยังไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนนะคะ
เห็นด้วยไหมครับกับคำกล่าวที่ว่างานที่ทำจะมีส่วนหล่อหลอมเรา
เห็นด้วยค่ะเพราะว่า ตอนที่เราเด็กๆเราอาจจะไม่มีเรื่องของกฎระเบียบไม่อาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะคะแต่พอเราได้มาเข้ามาอยู่ในองค์กรหรือสถาบันการเงินที่เขามีวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้มันก็จะสามารถหลอมให้เรา เหมือนกับต้องกลืนไปกับองค์กรนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใน 50% ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้
แล้ว 50% ที่ถูกหล่อหลอมเป็นยังไงครับ
คือ1ก็คือว่าอย่างน้อยก็มันคือเราต้องมีความเราต้องพูดเป็นเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการที่จะสื่อสารออกไปยิ่งเราอยู่ ในตำแหน่งแบบนี้ค่ะในสถาบันการเงินความน่าเชื่อถือต้องมีแล้วก็ในส่วนของเรื่องของเนื่องจากอยู่ในสถาบันองค์กรที่ใหญ่นะคะการที่เราได้เห็นอะไรมุมกว้างแล้วก็สามารถที่จะมองอะไรที่เป็นภาพกว้างมากขึ้นและทำให้มา apply ใช้กับที่ฟาร์มเราได้นะคะ
กุ๊กคิดว่าการทำงานเนี่ยสามารถที่จะหลอมให้เราในเรื่องของบุคลิกภาพ ในเรื่องของความคิดได้นะคะอันนี้เรื่องจริง เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นคนขี้อายมาก ขี้อายแม้กระทั่งแบบว่าไม่มองคนไม่กล้าสบตาพูดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มันเหมือนกับแบบว่าพอเราทำงานเราได้เจอคนเยอะๆเราเหมือนมีการเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองให้รู้จักกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นในเรื่องของความคิดเองเนี่ยความคิดเราก็โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ
เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเกษตรกรเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยอยู่ในความคิดเลย เนื่องจากว่าเราทำงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทอยู่กับในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันหนึ่งมาเป็นเกษตรกรเนี่ยถือว่ามันเกินความคาดหมาย
ไม่เคยคิดเลยค่ะ <laughs> นะคะไม่เคยคิดเลยเพราะว่า อาชีพเกษตรนี่เป็นอาชีพที่เราคือเราเป็นคนชอบธรรมชาตินะคะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่เคยปลูกต้นไม้ขึ้นเลย
คือมาทำเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายความสามารถเรานะ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเกษตรและนี่คือบอกตรงว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาเลยแล้วเรามาทำได้เนี่ยถือว่า มันต้องมีอะไรต่อไปอีกเลยค่ะไม่ใช่หยุดแค่นี้นะมันต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพราะเกษตรมันมีอะไรที่ละเอียดอ่อน
แต่ว่าพอเรามาปลูกเห็ดอะค่ะ กับออกเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราหลงรักเขาแล้วเราก็เลยรู้สึกเราอยากจะเรียนรู้เขาจนทำให้พอเราได้เราหลงรักเราอยากเรียนรู้เราก็ต้องแบบไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจนเรา สามารถที่จะ ทำให้ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมถึงเริ่มทำฟาร์มเห็ดได้ล่ะครับ
จุดที่พลิกที่ให้มาทำเกษตรได้เนี่ยก็คือหนึ่งคือเพื่อนมาชวนนะคะตอนแรกๆไม่สนใจคือเขามีความสนใจอยู่แล้วแล้วเขาก็มองว่าเราลองทำดูไหมเอาหนังสือมาให้อ่านนั่งอ่านอ่านอ่านดูแล้วก็เอาก้อนเห็ดมาให้เพาะที่บ้าน20 ก้อนเริ่มต้นจากตรงนั้นลองรดน้ำดูพอเห็ดมันเริ่มออกดอกเฮ้ย ทำได้อะไรอย่างเงี้ยว่าปกติแบบต้นไม้อะไรยังไม่ค่อยปลูกเลย
แล้วคุณจุ๊บล่ะครับ
ทำไมถึงทำอาชีพฟาร์มเห็ดใช่ไหมคะเพราะว่า เป็นอาชีพเกษตรที่ไม่เหนื่อยมากคือว่าจุ๊บไม่ชอบทำแบบว่าต้องไป จับจอบถือไปขุดดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ไม่ชอบอยู่กลางแดดซึ่งเห็ดน่ะค่ะเขาจะอยู่ในที่ร่มๆชื้นๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปเก็บดอกเห็ดเราก็ไม่ต้องไปตากแดดมันเลยก็จะทำให้รู้สึกว่าเออนี่แหละน่าจะเหมาะกับเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาเป็นดอกเห็ดแล้วก็สวยงามด้วยนะคะเหมือนดอกไม้แต่ดอกไม้ทานได้แล้วมีประโยชน์ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยแหละน่าจะเป็นเหมาะกับผู้หญิงที่สุดแล้ว
แหม เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับแล้วจริงๆชอบเห็ดอะไรกันมากที่สุดครับเนี่ย
ที่ฟาร์มกุ๊กมีเห็ด4ชนิดด้วยกันนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะนางนวลชมพูนางรมฮังการีแล้วก็เป่าฮื้อนะคะที่เราเลือกมา4ชนิดเนี่ยเนื่องจากว่ามันสามารถที่อยู่ในโรงเรือนเดียวกันให้ความชื้นด้วยกันได้นะคะออกดอกก็พร้อมๆกันแต่มีแค่ชนิดเดียวเป่าฮื้อเนี่ยค่ะเขาจะออกแค่เดือนละครั้ง เพราะว่าการสร้างเส้นใยเขาจะค่อนข้างนานนิดนึงแต่โดยส่วนตัวแล้วชอบเห็ดสีชมพู
จุ๊บชอบ ชอบฮังการีนางรมฮังการีที่เป็นสีขาวๆอะค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น love at first sight หรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าครั้งแรกที่เราปลูกอะค่ะเราเห็นเขาครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกหลงรักเขา
ฟังแล้วก็อยากจะรู้จักเห็ดทั้ง4ชนิดขึ้นมาแล้วสิครับโอ้โหช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าการเป็นเกษตรมือใหม่โดยที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยต้องเรียนรู้และต่อสู้กับอุปสรรคอะไรบ้างรวมถึงจะได้รู้จักหน้าตาของเห็ดทั้ง4ชนิดด้วยนะครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
มันก็หล่อหลอมให้เรา สามารถก้าวผ่านให้เราสามารถที่จะมองอะไรให้มันละเอียดมากขึ้นแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็ต้องขอบคุณปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาที่ทำให้เรามีวันนี้นะคะ
ติดตามชมช่วงหน้าครับ